LO รถหลังพระนครเอ็มตัวลายนะครับที่เดินทางมาเที่ยวอุบลราชธานีบ้านเรามีอดีต รวมทั้งตัวพี่แต่เราจะทำปัจจุบันเพื่อสร้างสรรค์สังคมให้ดีที่สุดร่วมกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนขอบคุณนะที่มาเที่ยวอุบล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ขอบใจมากนะน้องขอบคุณเอ็มตัวลายหลังพระนครและน้องชายรวมทั้ง
ครับ
LO รถที่มาเที่ยวมาบ้านเกิดที่อุบลราชธานี ยังไงพี่ยังเชื่อว่า พวกเราเอาบทเรียนในอดีตที่ของตนเองที่ผ่านมาต่อจากนี้ เอาบทเรียนถ่ายทอดสอนน้องๆที่มันกำลังหลงผิดกันอยู่ทุกวันนี้ประสบการณ์ที่ผ่านมาของทุกคนทุกคนล้วนมีอดีต เรามีอดีต รวมทั้งตัวพี่แต่เราจะทำปัจจุบันเพื่อสร้างสรรค์สังคมให้ดีที่สุดร่วมกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนขอบคุณนะที่มาเที่ยวอุบล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณน้องๆทั้ง3ท่าน4ท่านนะครับ LO รถหลังพระนครเอ็มตัวลายนะครับที่เดินทางมาเที่ยวอุบลราชธานีบ้านเกิดของผม พวกเขาเหล่านี้ปัจจุบันนี้เขาคิดดีทำดีและสร้างสิ่งดีต่อสังคมเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่กำลังหลงผิดครับและก็เป็นกำลังใจให้น้องทั้ง3ทั้ง4ท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ